สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูจะมาสอนทำของเล่น diy จากกระดาษนะคะ นี่เห็นไหมคะ เวลาเราเล่นนะคะ มันก็จะหมุนไปรอบๆเป็นวงกลมแบบนี้เลย แล้วก็ตกแต่งสวยงามเลยนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่ยากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราหากระดาษแข็งๆมานะคะ เป็นกระดาษลังหรือว่าเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ วันนี้นะคะน้องหมูใช้เป็นกล่องทิชชู่นะคะ มันก็จะแข็งๆเหมือนกันนะคะนี่นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราวัดขนาดนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วแต่ตามความใจชอบนะคะ ว่าเราจะเอาใหญ่หรือเล็ก วันนี้นะคะ น้องหมูใช้เป็นขนาด เก้าคูณเก้า นะคะ เราจะตัดขนาดเดียวกันนะคะ ออกมาทั้งหมดสองแผ่นค่ะ วันนี้น้องหมูใช้เป็นขนาด เก้าคูณเก้า นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราหากระดาษมาสองสีนะคะ หรือว่าใครมีแค่สีเดียวก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เราแค่จะเอามาติดบริเวณพื้นของมันนะคะ ทั้งสองแผ่นเลย ติดได้เลยนะคะ ติดด้านใดก็ได้นะคะ จะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะคะ ติดได้หมดเลยนะคะ แค่ติดหนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เริ่มทำได้เลยค่ะ เมื่อเราติดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราหาวัสดุทรงกลมนะคะ สองขนาดนะคะ ขนาดเล็กหนึ่งขนาดนะคะ ขนาดใหญ่หนึ่งขนาด เดี๋ยวน้องหมูลองทำให้ดูนะคะ หรือใครจะใช้เป็นวงเวียนก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งขนาดนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีวงเล็ก มีวงใหญ่กับวงเล็กนะคะ สองวง จากนั้นนะคะ ให้เราตัดวงกลมด้านในออกมานะคะ แล้วเราก็ตัดขอบตรงนี้ออกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำได้เลยค่ะ เมื่อตัดออกมานะคะ มันก็จะได้เป็นสองชิ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันออกออกมาสองชิ้น ตรงกลางเราไม่เอานะคะ เมื่อกี้นะคะ เราวาดวงกลมด้านในเล็กไปนิดนึงนะคะ น้องหมูก็เลยตัดให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งเซน เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำมาติดใส่อีกหนึ่งแผ่นนะคะ โดยใช้นะคะ เราพลิกกลับมาทางด้านหลังแบบนี้นะคะ นะคะ ให้เราหากระดาษลังนะคะ หนาๆมานะคะ แผ่นเล็กๆ เราใช้แค่นิดเดียวนะคะเป็นกล่องลังนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราตัดออกมาทั้งหมด ห้าชิ้นนะคะ นะคะ ตัดเล็กๆหนาๆแบบนี้นะคะ ทั้งหมดห้าชิ้น แล้วก็มาวางตามจุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ด้านในหนึ่งจุดโอเค จากนั้นนะคะ ให้เราใช้กาวสองหน้านะคะ ติดลงไปนะคะ แล้วเราก็กลับมาติดทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหมูทำให้ดูนะคะจากนั้นนะคะ ให้เรานำอันนี้นะคะ มาติดทับอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ติดลงไปแบบนี้เลย ให้มันเสมอกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะมีเป็นช่องว่างเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เพราะว่ามันมี กระดาษลังอยู่ด้านในนะคะ มันก็จะเกิดรอยนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้เราตกแต่งได้เลยนะคะ ว่าเราจะทำเป็นรูปอะไรเป็นลวดลายอะไรนะคะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราหาเหรียญบาทนะคะ มาสองเหรียญนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้เทปใส ติดไปที่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ ติดลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราตัดกระดาษลังอีกเศษอีกเล็กน้อยนะคะ ตัดออกมาเป็นวงกลมนะคะ เป็นวงกลมเล็กๆ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ วงกลมเล็กๆ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้เทปกาวสองหน้านะคะ แปะลงไปที่เหรียญเมื่อสักครู่ที่เราติดเทปใส่นะคะ นี่ติดลงไปประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำอีกเหรียญหนึ่งนะคะ เหมือนกัน ให้เราติดเทปใสนะคะ ลงไปที่ด้านใดด้านหนึ่ง จากนั้นนะคะ ให้เรานำอันที่ติดกระดาษลังนะคะ สอดใส่เข้าไปด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สอดใส่เข้าไปด้านล่างของกระดาษนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราติดเทปกาวสองหน้านะคะ ติดกับเหรียญเพื่อที่จะเอาไปติดบนกระดาษลังของเรานะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็หากระดาษนะคะ วาดรูปสวยๆนะคะ มาติดตรงนี้ด้านบนนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มทำได้เลยค่ะ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับของเล่น diy จากกระดาษเห็นไหมคะ เวลาเราหมุนนะคะ มันก็จะพลิกตามไปวงกลมรอบๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ นี่เลย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ